ถ้าคุณจะต้องอยู่บ้านคนเดียวแล้วนี่คือพี่เลี้ยงของคุณที่แม่คุณจ้างมาให้ดูละคุณคุณจะเลือกอยู่กับพี่เลี้ยงคนไหนคนที่หนึ่งโ oh, อ้เว้ยไอ้ดเลขขงเขาตเต็มไหวที่ผ่านมานะพูดจริงๆนะครับเขาคุณเต็มใจคนที่สอง oh,